โอ้ปลาคือห้องอยู่วะ
กบ
กบออกนี่กบบ่นี่
กบ
กบบ่
กบ
โอ้กบนานี่เนาะ
กบนา กบนา
เฮ้ยจุ๊บเฮ้ย
ไปถามอะไรบ้างลูกแม่นกบนาอยู่บ่
แม่นบ่
บ่แม่นกบบ้านบ่
คือเงียบแล้ว
ฮะ
กบ
ไม่กบ
กบ
กบ
แม่นกบบ่นี่
กบ
กบนาบ่
กบนา
ใช่เลย อุ้ยปลาจุ๊บ โอ้ย
กบนา
ไปพาเต้นมาก่อนพาเต้นมาก่อน เต้นมา
เขาค่ายลูกเสือปะ
ฮะ
ไปเขาค่ายลูกเสือปะ
ลูกเสือจะได้เขาปิดกองตั้งแต่สามมื้อก่อนมึงเฮ็ดหยังมา
อยู่กับลูกพอ อยู่ภูเงินนี่
มึงอยู่กับอีอัน
เออ
โอ้ยมึงไปเฮ็ดเข่าอีกแล้วบักกะนี่
เอาเสื้อมานำ
มึงสุดเข้ามานำ
อืม
เฮ็ดจะได้บัดนี้
อยู่ไหนกันรับผิดชอบไปเจ้า